ยินดีต้อนรับสู่ AutoReviewHub ศูนย์รวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกก่อน เริ่มอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตวันนี้เราจะพาไปรีวิว Ford Ranger XLS 2026 รถกระบะสุดแกร่งที่ผสมผสานพลังความทนทาน และเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว Ranger XLS รุ่นใหม่ ปี 2026 ยังคงสานต่อ เอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของ Ford ด้วยดีไซน์ภายนอกที่บึกบึนดุดัน และดูทันสมัยมากขึ้นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดเมทริกซ์และเส้นสายตัวถังที่ออกแบบ ให้ดูทรงพลังโครงสร้างตัวรถถูกยกสูงขึ้น พ้นเพื่อเพิ่มระยะห่างจากพื้นดินช่วยให้ผ่านทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ และระบบแอโรไดนามิกที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ใต้ฝากระโปรง Ford Ranger XLS 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล BI Turbo ขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน4ล้อถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบเช่น Normal Eco Tow และ Mud Plus เพื่อรองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการขับในเมือง หรือการลุยทางวิบากระบบกันสะเทือนใหม่ ช่วยลดการสั่นสะเทือน และเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งได้ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสาร Ranger XLS 2026 ถูกออกแบบ ให้ทั้งหรูหรา และใช้งานได้จริงวัสดุภายในเป็นแบบนุ่มพิเศษ พร้อมการตกแต่งทันสมัย และจัดวางอุปกรณ์ควบคุมอย่างเป็นระเบียบหน้าจอกลางระบบสัมผัส ขนาด 10.1 นิ้ว มาพร้อมระบบ Sync 4 รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลสามารถปรับแสดงข้อมูลได้ตามต้องการภายในยังมีช่อง USB หลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายเบาะ นั่งให้การรองรับสรีระที่ดีเยี่ยมเหมาะกับการเดินทางไกลทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านความปลอดภัย Ford Ranger XLS 2026 จัดเต็ม ด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศาโครงสร้างตัวถังแข็งแรง และระบบเบรกคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ โดยรวมแล้ว Ford Ranger XLS 2026 คือรถกระบะขนาดกลางที่ครบเครื่อง ทั้งด้านสมรรถนะเทคโนโลยี และความสะดวกสบายเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ และไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความแกร่ง และความหรูในคันเดียวสำหรับวันนี้รีวิว Ford Ranger XLS 2026 ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม AutoReviewHub เพื่อรับชม